สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับรับพันล้านวันนี้เราอยู่กับดีเจเสียงใส เสียงกังวานคำบอร์ดในวงการ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้ามาเก้าสิบห้า
เก้าสิบห้า
มาช้านาน
ลูกทุ่งมหานครลูกทุ่งมหานคร
นะ ลูกทุ่งหาก่อนคุณพี่
ณเดชน์ครับณเดชน์
ณเดชน์นี่รอเหมือนณเดชน์เลยมาดูให้เกณนะเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้วงการลูกทุ่ง
วงการลูกทุ่งจริงๆเองมันมีศิลปินรุ่นใหม่
อืม
ค่อนข้างที่จะเยอะมาก
อ๋อ
เยอะมากแล้วก็ดนตรีลูกทุ่งค่อนข้างที่จะ เขาเรียกพัฒนาขึ้น
พัฒนาขึ้น
มีการผสมผสานมากขึ้น
อ่า
กลิ่นอายความเป็นลูกทุ่งยุคเก่าถามว่ายังพอมีอยู่ไหมก็ยังมีพอมีอยู่บ้าง
อ๋อ
ก็ยังพอมีอยู่บ้างแล้วก็รุ่นใหม่เขาก็จะทำดนตรีแบบลูกทุ่งรุ่นใหม่ผสมผสานกับดนตรีสากลมากขึ้น
โอเค ให้ฟังพี่ณเดชน์จัดรายการวันไหนเวลาไหน
ตีสองตีห้าครับจันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์
ได้
คลื่น
เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าลูกทุ่งมหานครออกอากาศผ่านเครือข่ายวิทยุอสมททั่วประเทศ
ทั่วประเทศไทยขอสักหนึ่งท่อนที่พี่ชอบในเพลงลูกทุ่ง
อืมท่อนที่ชอบในเพลงลูกทุ่งเหรอ
อ่า
อืมยังไงดี <laughs> เราเป็นนักจัดเราไม่ใช่นักร้องเออ
นี่ แต่เห็นไปร้องทุกคืนนะ
เอออันนั้นมัน
อ่ะ
มันส่วนหนึ่งเสี้ยวหนึ่งเสี้ยวหนึ่งเสี้ยวหนึ่งวันนี้วันนี้มางานวันแรงงานแห่งชาตินะครับเป็นฟรีคอนเสิร์ต
ส่วน อ่ะ
ซึ่งเราจัดเป็นประจำทุกปีเอาใจผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศ นะครับโดย
ที่นี่คือที่
ตลาดสี่มุมเมืองครับวันนี้
พรุ่งนี้อย่าลืมมาชมนะครับคอนเสิร์ตวันแรงงาน
สี่โมงถึงห้าทุ่มครับ
เรียนเชิญทุกคนมาชมได้พี่ณเดชน์ก็อยู่และมีศิลปินมากมาย
อยู่อยู่อยู่ครับแล้วก็ศิลปินเกือบห้าสิบชีวิตฮะ
โอเคงั้นขอบคุณมากครับพี่ณเดชน์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ